น้ำหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ วันไม่เกินสี่สิบวันอยู่ในช่วงนั้น แต่ก็รีบ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูของเรา วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ พอดีว่าวันวันนี้เลยนะครับ เมื่อตะกี้นี้เลย ก็ มีได้ติดตามนะครับ ได้ติดตามผลจากชุดทดลองเลี้ยงที่ลูกค้าได้สั่งไป ซึ่งก็เป็นปกตินะครับ ที่เราจะติดตามหรือไม่ก็ลูกค้าก็ จะ คือ เขาเรียกว่าอะไร จะเหมือนคล้ายๆจะรายงานผลกลับมานะครับ ว่ามันไปถึงไหนแล้ว กี่วันแล้ว ทำอะไรบ้างแล้วนะครับ ทำตามระยะหรือเปล่า ก็แทบจะทุกครั้งนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับคำนี้คือคำว่าอาหารแห้ง อาหารไม่แห้งนะครับ มีปัญหาตรงนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วร้อยคนทั้งร้อยคนนะครับ ที่เลี้ยงด้วงครั้งแรกเนี่ย เวลาผมถามกลับไปว่าอาหารแห้งหรือเปล่า จะตอบกลับมาเหมือนกันเลยนะครับ ว่าไม่แห้ง ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดในความเข้าใจของ ของคนที่ตอบมา เพราะว่า คำว่าแห้งหรือไม่แห้ง ในกะละมังด้วงเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับ ในชีวิตประจำวันของเรา อย่างเช่นผ้านะครับ ผ้า ถ้าผ้ามันชื้นๆหมาดๆ เราก็จะบอกว่าผ้ามันไม่แห้ง อ่า อย่างนั้นนะครับ แต่กับกะละมังด้วง กับอาหารด้วงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะมา อ่า ให้ดูสองกะละมังนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีเลย กะละมังแรกนะครับ มีไรเต็มเลย อันนี้เป็นจุดสังเกตหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มีไรเต็มเลย ลูกค้าบางคน ถามมาว่า เออพี่ครับ ไรเต็มกะละมังเลย ไม่รู้ว่ามาจากไหน ไม่รู้ ไม่รู้สาเหตุมาจากอะไร ผมก็จะถามกลับไปเป็นคำถามแรกเลยนะครับว่าอาหารแห้งหรือเปล่า ก็จะได้รับคำตอบออกมาเหมือนกันก็คือไม่แห้งครับ ไม่แห้งค่ะนะครับ อ่า อันนั้นก็ อาจจะถูกของเขานะครับ เพราะว่าอย่างกะละมังนี้เราก็ดูว่าไม่แห้งนะ ถ้าในในความหมายในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เปลือกมะพร้าวชิ้นนี้ก็ไม่แห้งใช่ไหมครับ ไม่แห้งนะ บีบออกมายังมีน้ำอยู่เลย นี่หลายๆคนก็ทำแบบนี้นะครับ บีบออกมายังมีน้ำอยู่เลย มันก็ไม่แห้งนะนะครับ บีบออกมายังมีน้ำอยู่เลย อ่ะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้มาดูกระมังนี้ อันนี้ทำพร้อมกันนะครับอยู่แถวเดียวกันเลยอยู่แถวเดียวกันเลยนะครับซ้อนสามซ้อน สี่เนี่ยอยู่แถวเดียวกันเลย กระมังนี้ไหลเพียบเลยนะครับกระมังนี้ไม่มีไหลสัก แต่มีบ้างนะครับเนี่ยเล็กๆน้อยๆครับปะปลาย เห็นไหมครับมีไหลบ้างปะปลายตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่เยอะมาก ไรเนี่ยมันชอบความชื้นมันก็มีระดับความชื้นที่ ที่มันชอบอยู่นะครับที่มันพอดีกับมัน เราดูเพลินๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำเลยนะครับด้วงอายุเก้าวันนะครับยังไม่ได้เติมน้ำเลย ดูเพลินๆอย่างเงี้ยไม่แห้งสักกระมังหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนๆดูตามช้าๆนะครับคนที่ยังไม่เข้าใจ ในคำว่า ในนิยามของคำว่าอาหารแห้ง อาหารไม่แห้งนะครับดูอย่างนี้ก็ไม่แห้งเนาะกระมังนี้ก็ไม่แห้งนะครับดูอย่างนี้ก็ไม่แห้งนะครับกระมังนี้ก็ไม่แห้งแต่เดี๋ยวผมจะ พาเจาะลงไปถึงถึง เนื้อสาคูนะครับมาดูกระมังนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะลองเปิดสาคูลงไปดู เปิดสาคูมาดูนะครับ แมงตายแล้วมั้งตัวนี้แมงรอบสองแล้วนะครับ ยังไม่ตายเป็นตัวผู้ เจาะสาคูลงมาดู ให้เรานะครับลองคุ้ยสาคูดู ถ้าคุ้ยแล้วมันร่วนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับร่วน เราอาจจะมองว่ามันยังเปียกอยู่นะครับสาคูเนี่ยยังเปียกอยู่ นี่นะครับ สาคูยังเปียกอยู่แต่ถ้ามันร่วนอย่างนี้นะครับ เนี่ยสาคูร่วนอย่างนี้ อ่านี่เริ่มมีด้วงเลยนะครับ เก้าคืน เป็นแมงรอบสองด้วงจะมาไวหน่อยนะครับเพราะว่าแมงมันมันไข่ต่อเนื่องมาจากรอบแรก จะค่อยๆเจาะลงไปเรื่อยๆนะครับให้ถึงก้นกระมังเลย เจาะขึ้นมาขึ้นมานะครับ สาคูเนี่ย เริ่มร่วนนะครับอันนี้คือยังไม่แห้งมากนะครับเริ่มจะแห้ง เก้าวันเริ่มจะแห้ง ดูนะครับสาคูจะร่วนๆแล้วก็สาคูเนี่ยจะไม่เกาะเป็นก้อนนะครับจะร่วนๆนี่คือกระมังแรก ถ้าถาม คนที่ เดินผ่านมานะครับคนทั่วไปในชีวิตประจำวันเนี่ยถามว่า แห้งไหมครับแบบนี้แห้งไหมเขาก็จะบอกว่าไม่แห้ง เดี๋ยวเรามาดูอีกกระมังหนึ่ง มาดูกระมังนี้นะครับกระมังนี้ดูเจาะดูไปใกล้ๆ เห็นความแตกต่างไหมครับเมื่อเราเจาะดูใกล้ๆเราจะเห็นว่ากระมังเนี้ย เหมือนกับมันจะมีน้ำเคลือบอยู่เห็นไหมครับเหมือนจะมีน้ำเคลือบอยู่กระมังนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เห็นไหมครับ มาดูกระมังนี้ ดูทันไหมครับสังเกตทันไหมครับสองกระมังกระมังนี้ไม่แห้งนะครับดูนะครับ ดูผิว ดูแบบเผินๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะอยากให้ดูแบบ ให้เข้าใจตรงนี้จริงๆนะครับ นี่เจอไข่ด้วงเห็นไหมครับ คือนี่ไข่ด้วงที่ปลายปลายนิ้วนี่ครับไข่ด้วง นี่ ดูนะครับฉ่ำเห็นไหมครับ มันเหมือนมีมีอะไรเคลือบอยู่นะครับฉ่ำ แต่ฝั่งนี้ ไม่ฉ่ำนะครับ ฝั่งนี้ไม่ฉ่ำ ฝั่งนี้ฉ่ำเห็นไหมครับ ดูดูตามไปทีละ ทีละหน่อยทีหน่อยทีนี้เราลองมาเปิดดูนะครับ เปิดขึ้นมา เห็นไหมครับ เหมือนมี คราบของน้ำครับยังเคลือบอยู่ สาคูคุ้ยออกมายังเป็นก้อนๆนะครับ นะฮะยังเป็นก้อนๆอยู่นะครับ สาคูเนี่ยยังยัง ติดกันเป็นก้อนๆ ฝั่งนี้นะครับ คุ้ยออกมาจะร่วนนะครับเห็นไหมครับ คุ้ยออกมาจะร่วน จะไม่ติดเป็นก้อนๆนะครับ คุ้ยออกมาจะร่วน ร่วนเลย อันนี้ยังไม่แห้งมากนะครับแต่เริ่มจะแห้ง ระดับนี้คือต้องเติมน้ำแล้ว อันนี้ต้องเติมน้ำแล้วครับเป็นระยะแรกที่เราต้องเติมน้ำถ้าแห้งกว่านี้คือไม่ดีแล้วนะครับ กลับมาฝั่งที่แฉะต่อฝั่งที่ไม่แห้งต่อ ดูตามไปเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนคล้ายๆเราส่องพระเลยนะครับดูรายละเอียด ดูให้มันจำ ติดตานะครับว่าแบบเนี้ย เราเรียกว่าไม่แห้งนะเนี่ยพอเราคุยออกไปจะเห็นน้ำเห็นไหมครับ น้ำนะครับ น้ำนะครับ ถ้าแฉะกว่านี้อีกก็ได้นะครับ โอ้ดกมากเลย นี่คือ เห็นไหมครับน้ำ น้ำนะครับเห็นไหมครับน้ำ น้ำเลยนะครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับดูนะครับไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำนะครับแห้งไปเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกก็ได้นะครับไม่มีน้ำ ไม่มีเลยนะครับน้ำไม่มี มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีน้ำนะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดดูใหม่ก็ได้นะครับ เนี่ยมีน้ำนะครับ เห็นไหมครับน้ำ นี่น้ำหมดเลย มีน้ำ เคลือบอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ไม่อยากคุยเยอะกำลังนี้ดกมากเพิ่งเก้าวันเอง สาเหตุเพราะว่าแมงมันเป็นแมงรอบสองนะครับไข่ต่อเนื่องนี่ คุยไปเดินตัวนี้ตายเลย ตายแล้วคุยไปโดนตัวแตกครับตัวจะอ่อนมากช่วงนี้ตัวจะอ่อนแล้วก็นิ่มมาก นี่ครับมันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับเนี่ยเวลาเราคุยเราเขี่ยก็ยังเป็นก้อนอยู่เห็นไหมครับ ยังเป็นก้อนอยู่ยังเป็นก้อนๆอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีน้ำเคลือบอยู่เห็นไหมครับมีน้ำเคลือบอยู่ ทั่วไปเลย ให้อาหารเรานะครับอยู่ในลักษณะนี้ ทุกๆวัน ให้อยู่แบบนี้นะครับ ทุกๆวัน แล้วจะไม่มีปัญหานะครับ ด้วงเราก็จะดกด้วย แล้วก็ไรอะไรพวกนี้จะไม่มีนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งแห้งอีกทีนึงฝั่งนี้คุยได้เยอะเลย ด้วงไม่ค่อยดก เก้าวัน ก็มีตัวอะไรก็โอเคนะครับ ถึงไม่ดกแต่ก็เห็นตัวอย่างนี้ก็โอเค ฝั่งนู้นอาจจะดกเกินไปก็ได้ นี่นะครับ คุยมาเนี่ย มุมนี้ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ อย่างนี้เห็นน้ำฉ่ำๆ คุยมานี่ เริ่มร่วนนะครับ เริ่มร่วน ผมไม่อยากให้ดูกำมังที่มันแห้งกว่านี้ เพราะมันจะชัดเจน ชัดเกินไปนะครับ เอาว่า เนี่ย ดูให้เห็นความแตกต่างของสองกำมังนี้นะครับ ว่าแห้งในความหมายของคนทำด้วงเนี่ยเป็นแบบไหน บางทีเปลือกมะพร้าวเนี่ยนะครับ ที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราแช่ไว้ จนมันชื้นดี มันอาจจะแห้งไม่ถึงเปลือกมะพร้าว โอ้กำมังนี้คุยสเละเลย นี่เริ่มแห้งนะครับ คุยออกมาเนี่ยนี่ครับร่วนค่อนข้างร่วนนะครับ เจออ่าเมื่อเราคุยเสร็จแล้วให้ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเจออย่างนี้นะครับถ้าเราเช็ค เจออย่างนี้แสดงว่าแห้งแล้วนะครับ แมงก็นี่แมงรอบสองครับหมดกำลังจะสิ้นอายุไขแล้วไปไม่รอดแล้วไรเกาะเพียบเลย เอาล้างน้ำซะหน่อย ล้างไรออก ไรไม่ชอบน้ำนะครับ ถ้าเจอกำมังไหนแห้งนะกำมังไหนไรเต็มเนี่ย แทบจะฟันธงได้เลยว่าแห้งนะครับ บางทีเรามองด้วยตาเผินๆอย่างเงี้ย อาจจะไม่แห้งนะผมก็วนกลับมาที่เดิมอีก เจอไรเยอะนะครับ เพราะว่าความชื้นในระดับที่ไรชอบอยู่นะครับ จะเป็นความชื้นในระดับที่ค่อนข้างแห้งสำหรับด้วง เราต้องให้เปียกกว่านั้นอีก เดี๋ยวผมก็จะลดน้ำอันนี้คือไม่แห้งเยอะครับ ยังแห้งไม่เยอะ เพิ่งจะเริ่ม ถ้าถัดไปจากนี้อีกสามวันเราไม่เติมน้ำจะแห้งเลย เราก็เติมน้ำซะก่อน ประมาณครึ่งขันนะครับ รัดลดรัดให้ทั่วๆเลย โอเค เสร็จแล้วนะครับ ดู พอเราราดเสร็จแล้วนะครับ มันจะต้องแบบนี้นะครับเนี่ยมันต้องฉ่ำอย่างนี้นะครับดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยมันจะต้องให้ฉ่ำอย่างนี้นะครับ ถึงจะดีนะครับ แล้วพออาหารเราแฉะดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวไรมันจะไปเอง อ่า เพื่อนๆเห็นความแตกต่างไหมครับ ก่อน ก่อนที่เราจะลดน้ำกับหลังเราลดน้ำ มันควรจะอยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยฉ่ำๆอย่างนี้ครับ ก้นกระมังเนี่ยต้องอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ให้มีน้ำแบบเคลือบๆฉ่ำๆอย่างนี้เลย มันถึงจะดีนะครับ เหมาะที่ด้วงมันจะเจริญเติบโต แล้วก็เป็นความชื้นในระดับที่ไรมันไม่ชอบด้วย เราสามารถให้แฉะกว่านี้ได้อีกนะครับเพราะว่าเรามีใยเปลือกมะพร้าวที่ค่อนข้างเยอะ เราจะเติมอีกหน่อยก็ได้นะครับให้มันแฉะไปอีกหน่อยก็ได้ ไม่ต้องไปกลัวว่าด้วงมันจะอยู่ไม่ได้นะครับด้วงมันชอบแฉะ แต่ว่าแฉะแบบที่มีใยอาหารนะครับมันจะอยู่ได้ จริงๆฝั่งนี้ก็เนี่ยความชื้นระดับนี้นะครับ จริงๆอ่ะมันดีอยู่แล้วนะครับระดับนี้แต่ เราสามารถที่จะ ให้มันชื้นกว่านี้ได้อีกผมก็เติมไปอีกเลย เกือบจะเกือบครึ่งขันส่วนที่เหลือเติมไปได้อีก สำหรับคนที่ อ่านี่ชอบอาหารในโซน แห้งๆก็อาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้แต่ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ อาหารในโซนที่แฉะๆเพราะว่ามันลดปัญหาเรื่องไหลได้อย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ ด้วงดกนะในความจากประสบการณ์ของผมนะครับด้วงดกแล้วก็เรา ดูแลง่ายไม่ว่าจะเป็นการเติมอาหารนะครับการเติมบนการคว่ำการอะไรเนี่ย ทำให้แฉะไว้จะดีกว่า ก็ ไข ไขข้อข้องใจนะครับกับเพื่อนๆที่ เวลาผมถามกลับไปเนี่ย จะตอบกลับมาว่าไม่แห้ง ก็อยากให้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ ดูให้ละเอียดดูหลายๆรอบนะครับดูให้จำ ติดตาเลยนะครับว่าแบบไหนแห้งแบบไหนเปียกเปียกต้องยังไงนะครับไม่แห้งเนี่ยต้องยังไงแห้งเป็นแบบไหนนะครับดู ดูให้เข้าใจแล้วก็เอาไปปฏิบัติแล้วผมรับประกันว่าเพื่อนๆจะทำด้วงออกมาดกแล้วก็ อ้วนโตไวนะครับประสบความสำเร็จในการเลี้ยงด้วงแน่นอน เป็นอีกคลิปหนึ่งจาก อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะคลิปนี้ผม อาอาจจะดูเข้าใจยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันใกล้เคียงกันมากระหว่างแห้งกับไม่แห้งเนี่ย ก็อยากให้ดูหลายๆรอบทำความเข้าใจนะครับแล้วเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จในการ เลี้ยงด้วงมะพร้าวด้วงสาคู ด้วยสาคูนะครับด้วยมันสำปะหลังก็ อีกแบบหนึ่งซึ่งผมไม่ค่อยได้มีโอกาสทำคลิปเกี่ยวกับมันสำปะหลังเพราะที่นี่ไม่มีนะครับไม่มีมันสำปะหลังให้ทำ ก็จะเน้นหนักมาทางสาคู วันนี้คลิปค่อนข้างยาวนะครับขอขอได้รับความขอบคุณจากอิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วนะครับ อยากให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ